ทางครอบครัวนะคะก็รู้สึกสำนึกในพระมาหากราธีคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่มีการแผ่โทษลดโทษของพ่อเหลือหนึ่งปีนะคะซึ่งก็พวกเราทงครอบครัวค่ะก็สำนึกในพระมาหากราธีคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะเรารู้สึกเรื่องนี้ในทุกวัน แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะยังไงก็ตามท่านทาักษิณเองนะคะก็ยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอแล้วก็ตั้งใจจริงในการที่ หวังจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ชีวิตพี่น้องประชาชนความกินอยู่ดีตอนนี้ตนนัวดิฉันเองแล้วครอบครัวก็มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อก็ได้สร้างตรวจสตร์มากมายในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับคนในประเทศ มาวันนี้ก็เป็นปวดทบยสั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีในรัฐมนตรีคนแรกที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็อา,อาจจะค่อนข้าง,างหนักลกนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่ากำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวคะ่ะและแน่นอนว่าในส่วนตัวของชนลพักเพื่อไทยเองคะ่ะก็ยัง มุ่งหน้าทํางานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ทํางานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไปนะคะแล้วก็ส่วนออของพักเองเนี่ยทุกคนมีกําลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกทคนที่ให้กําลังใจนะคะแล้วก็คอ,อ,อยอยู่เคียงข้างกันตลอดอะระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ก็ขอบคุณท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ